แม่ ฟีฟ่า มาได้ไงคะเนี่ย
นัน แกไม่คิดที่จะไปเยี่ยมแม่เลย แล้วยังจะมาห้ามไม่ให้แม่มาเยี่ยมเราอีกเหรอ
ไม่ใช่นะคะแม่ เอ่อแม่กับฟีฟ่าคงมาเหนื่อยๆเดี๋ยวไปนั่งพักในบ้านก่อนนะคะ ฟีฟ่าเข้าไปนั่งในบ้านก่อนสิ แม่คะเดี๋ยวแม่นั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ
นัน นี่สามีแกก็เสียไปนานแล้วนะ แกไม่คิดที่จะมีใหม่เหรอ ทำไมถึงไม่คิดถึงอนาคตของตัวเองบ้าง
แม่คะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้แม่นะคะ
นัน นี่แม่กำลังพูดอยู่กับแกนะ
นั่นสิพี่นัน พี่ควรที่จะคิดถึงอนาคตของตัวเองบ้างนะ
แม่คะ ครอบครัวของเต๋าก็มีเต๋าเป็นลูกแค่คนเดียว ตอนนี้เต๋าก็มาจากไปแล้วถ้าหนูไปอีกคนแล้วพวกท่านจะอยู่ยังไงล่ะคะ ที่สำคัญนะคะพวกท่านก็อายุเยอะมากแล้ว หนูคิดว่าหนูควรจะดูแลพวกท่านให้ดีเลี้ยงลูกให้โตก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องนี้นะคะ
การเป็นคนดีมีน้ำใจ เป็นคนกตัญญูน่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่แกจะมาอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ต่อไปอ่ะ มันไม่ได้นะลูก
แม่คะ เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะค่ะ
แม่ครับ
แม่คะ นี่แม่เรียกให้พวกเรามาที่บ้านพี่นันทำไมคะเนี่ย
พี่ตั้งมะนาวพี่เฮล่า ทำไมมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยล่ะคะ
ทุกคนลองดูสิ ว่าคนเนี้ย เป็นอะไรกับพวกแก
<laughs> แม่ ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยทำไมแม่เลอะเลือนขนาดนี้ล่ะครับ นี่ก็นันไงน้องสาวของผม
นั่นสิคะแม่ ทำไมพวกเราจะจำพี่น้องของตัวเองไม่ได้ล่ะคะ
วันนี้ทำไมแม่พูดจาแปลกๆจังเลยคะเนี่ย
นี่พวกแกยังจำได้เหรอ ว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นพี่น้องของพวกแก
ทุกคน สิ่งที่แม่อยากจะบอกเราก็คือ ตอนนี้พวกเราทุกคนมีหน้าที่การงาน มีบ้านมีรถ มีบริษัทเป็นของตัวเอง แต่ยังมีพี่น้องของเราอีกคนหนึ่ง ที่ยังคงอยู่บ้านนอก สามีของแกก็เสียไปตั้งหลายปีแล้ว แต่พวกเราไม่เคยมาเที่ยว มาเยี่ยมหาแกเลยสักครั้งหนึ่ง
แหมพี่ฟีฟ่างานที่บริษัทของหนูยุ่งมากแค่ไหนพี่ก็น่าจะรู้ดีนี่คะ
ใช่ครับแม่ เรื่องทุกอย่างในบริษัทเนี่ย ผมต้องเป็นคนดูแลและจัดการทั้งหมด ผมไม่มีเวลามาเยี่ยมนันเขาหรอกครับ
นั่นสิแม่ พวกเราทุกคนต้องต่อสู้ดิ้นรนสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกันทั้งนั้นน่ะ
การหาเงินน่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่พวกแกทุกคนน่ะ ควรจะรู้วัตถุประสงค์ในการหาเงิน และอย่าปล่อยปละละเลยคนในครอบครัว ตอนที่เต๋าเขายังมีชีวิตอยู่ ฐานะทางบ้านเขาดีมาก มีใครบ้าง ที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากนันกับเต๋า
แม่คะ นานๆทีเราจะได้มาเจอกันแม่จะพูดเรื่องนี้ทำไม เราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องกัน ถ้าหนูจะเสียสละเพื่อพี่ๆน้องๆมันก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่คะ เดี๋ยวแม่คุยกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปเตรียมกับข้าวมาให้ เราจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสักที
นัน วันเนี้ย ที่แม่เรียกพี่น้องของแกมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมาให้นั่งทานข้าวด้วยกันนะ แต่แม่อยากให้ทุกคนน่ะ มาเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของนัน ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
นัน พี่ขอโทษนะ หลายปีที่ผ่านมานี้ พี่มัวแต่ทำงาน จนมองข้ามความเป็นอยู่ของแกไป พี่จำได้นะ ตอนที่พี่ทำงานใหม่ๆ ไม่มีแม้แต่เงินค่ารถ แกก็เป็นคนออกให้ ตอนที่พี่ยังไม่ได้งาน แกก็เป็นคนเอาเงินให้พี่ใช้เป็นปี พี่คนนี้มันไม่ได้เรื่องเองแหละ พี่ขอโทษแกนะนัน ตอนนี้พี่มีเงินสดอยู่สี่หมื่นบาท แกรับไว้นะ
พี่นั้น หนูขอโทษนะคะ หลายปีที่ผ่านมานี้ หนูไม่มีเวลากลับมาเยี่ยมพี่เลย นี่เป็นเงินสดห้าหมื่นบาท พี่รับไว้นะคะ
นัน พี่ไม่สมควรเป็นพี่แกเลยอ่ะ พี่ขอโทษนะ แกรับเงินนี้ไว้นะ ต่อไปเวลามีเรื่องลำบากอะไรอ่ะ บอกพวกพี่ได้ตลอดเลย
พี่นันครับ ผมจำได้ตอนที่ธุรกิจของผมมีปัญหา ก็มีแต่พี่เนี่ยแหละ ที่คอยช่วยเหลือผม คอย support ผมมาโดยตลอดทำให้ผมผ่านช่วงเวลาที่ลำบากเหล่านั้นมาได้ ตอนนี้พี่มีชีวิตที่ลำบากขนาดนี้ ผมกลับไม่ได้มาเที่ยวหาพี่เลย พี่นันครับ ผมมีบ้านอยู่ในเมืองสองหลัง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะโอนให้เป็นชื่อของพี่หนึ่งหลังนะครับ พี่ไปอยู่ในเมืองกับผม ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเนี่ย ผมจะได้ช่วยเหลือพี่ได้สะดวก
เราก็ต่างมีครอบครัว มีชีวิตเป็นของตัวเอง ชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้พี่ชินแล้วแหละ ต่อให้ต้องลำบากกว่านี้ พี่ก็ไม่เป็นไร ขอแค่พี่ๆน้องๆทั้งสี่คนมีชีวิตที่ดี แม่ มีที่พึ่งยามแก่เฒ่า แค่นี้ก็เป็นความหวังที่สูงสุดแล้ว
พี่นันสี่พี่น้องอะไรกันล่ะ เรามีพ่อแม่คนเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน เราห้าพี่น้องต่างหากล่ะ แบบนี้สิถึงจะถูก
ฟีฟ่า เราก็เติบโตมีครอบครัวกันแล้ว ต่างก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง ชีวิตของพี่ที่ลำบากแบบนี้ มันเป็นความผิดของพี่เองที่พี่ไม่เก่งพอ แต่จะให้พี่ไปเป็นภาระของทุกคนก็คงไม่ได้หรอก
นั้นสายเลือดเท่านั้นที่สำคัญที่สุด ของอย่างอื่นอ่ะเป็นแค่ของนอกกาย เงินพวกนี้อ่ะแกรับไว้เถอะ ฟีฟ่าพูดถูก เราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นสายเลือดเดียวกัน
ลูกทุกคนน่ะ ต้องจำไว้นะ ต่อไปเนี้ย เราต้องคอยช่วยเหลือกัน ให้ห้าพี่น้อง มีชีวิตที่ดี อย่างนี้สิ เขาถึงจะเรียกว่าครอบครัวเดียวกันนะ